โอ้สาบัวผู้ใดบ้านนี่แหม มางามคักงามแหน่แท้บัวแหม หลายก็หลายโอ้เป็นตาสะออนคักเนาะ ดอกบัว โอ้ย งามคักเนาะบัวแหม สะออนแฮง อืม มันสิแพงบ่เนาะเนาะ
เอา ลุงลุง
เป็นหยังล่ะ
อันเจ้ามายืนนี่หยังอยู่นี่ลุง
โอ้ยมาสะออนดอกบัวเพิ่นสาบัวเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้เจ้าสอนดอกบัวติ
แต่แม่นงามเออแต่แม่นงามครับ หลายก็หลาย
ก็จังว่างามคักงามแน่จะเบิ่งที่ผุนผุนผุนดอกมีแต่งามๆมีแต่สวยๆทั้งนั้นล่ะ
เออ จังว่าแล้ว
บ่อึดบ่อยากดอก
ย่าน
เจ้าอยากบ่
Oh my
ก็อยากได้อยู่แหล้วแต่ว่าย่านเจ้าของเพิ่นแพง
god.
โอ้ยบ่แพงบ่หวงบ่แพงบ่หวงบ่อึดบ่อยาก เจ้าอยากได้เอาโลดจะสิมีกำลังสำใดมาเอาเท่านั้นแหละ
อื
บ่อึดบ่อยากสานี่นี่บ่พอข้อยสิบอกพูดสาอยู่ในพุ่นบักไง
ม ปาด
เออ
เอา
สาสาอยู่ในบักไงบ่พอได้พุ่นสาอยู่พุ่น
ปาด
อยู่ปลายหน้าพุ่น
เจ้าคือใจดีแท้นี่ไหม
บักไง ยังว่าคันบ่พอ เจ้ามาเอาโลดข้อยสิบอกเดี๋ยวข้อยสิไปเอากระสอบมาให้เด้อ
เออ เออคอย
อันเจ้าเอาเอาเอาไปขายลองเบิ่งเด้อ
เออ
คันแม่นว่าขายได้หั่นเจ้ามาเอาอีก
อื
เจ้าหากระสอบมาเอารถมาเอารถบ่ห่วงบ่แพงบ่อึดบ่อยากเดี๋ยวข่อยไปเอากระสอบให้เด้อ
ม เออเออเออ
บ่อึดบ่อยากดอก
ปาด แล้วคือใจดีแถวว่ายายนี่ไหม หากระสอบมาอีกตั้งหาก ปาด เจ้าของเพิ่นจังไดค่อยมาใจดีแท้
พี่ กระสอบ เจ้าเอาใส่มันเต็มนี่เลยแล้วลุงเด้อ
เอาใส่เต็มนี่เลย
เต็มนี่เลยคันเจ้าบ่พ้ออันนั้นเจ้ามาเอาอีกคันบ่พอน่ะไปแจ้
โอ โอ
กพี่เจ้าแจกน้องจะกินแถวใดเขาอยากกินน่ะเอาไปให้เขากินเลยบ่อึดบ่อยากเดี๋ยวข่อยเสียนี่เองดอก
เอา ปาดเจ้าใจดีคักเนาะ
โอ้ยเบิดเท่านั้นความใจดีของข่อยบ่แพงบ่หวง
บ่แพงอีกตั้งหาก โอ
เอ้อ
ใส ก็ได้ยินเสียงผู้ใดสิมาเอาดอกบัว เออ คือบ่ขอข่อยจะค้ำเนี่ยฮะ ข่อยเพียเจ้าของอ่ะ
ฮะ เจ้าของเพิ่นมาแล้วลุง
เอาเจ้าบ่แม่นเจ้าของเพิ่นติ
บ่
เอายายนี่แหมเอาไปไปไป ไอ้เหี้ย